ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบบสายฟรีทุกท่านกันด้วยนะผมเราเนี่ยกลับกันมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะผมซึ่งของวันนี้ที่ผมพามาตามหากันนั่นคือ Galactic Space Helmet นะผมหรือหัวนักบินอวกาศอันนี้นั่นเองนะเพื่อนของชิ้นนี้นะครับแจกกันทั้งหมด 20,000 ชิ้นนะผมและตอนนี้เนี่ยออกไปเพียงแค่ประมาณ 1,400 ชิ้นเท่านั้นเองนะผมแล้วผมบอกเลยของชิ้นนี้แม่งทำโคตรง่ายนะเพื่อนผมย้ำเลยผมทำโคตรง่ายนะผมส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันในวันนี้นั่นก็คือ map Walmart Discover นะครับผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ เอาละผมหลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมแล้วผมโดย quest ของเรานี้เนี่ยผมบอกเลยว่าแม่งโคตรง่ายนะเพื่อนอ่ะ quest ของเราวันนี้นะผมให้เพื่อนกดทางด้านล่างเหมือนเดิมนะผมจากนั้นเนี่ยกดคำว่า quest ขึ้นมาดูนะผมอ่ะอันนี้นั้นเพื่อนอันล่างสุดนั้นเพื่อนอันนี้นะ quest อันนี้นั้นเพื่อนหูฟังนะผมพอดีเมื่อวานผมไม่ได้มาทำคลิปนะแล้วผมก็ยังไม่ได้ทำของชิ้นนี้ด้วยนะผมในส่วนของหูฟังอันนี้นั้นเพื่อนหูฟังอันนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาเล่นกันได้นะผมวันนี้เนี่ยผมก็เพิ่งมาเล่นวันแรกนะอันนี้ก็น่าจะทันอยู่นั้นเพื่อนของเนี่ยเหลือ 14,000 ชิ้นนะผมโดยของหูฟังอันนี้นะเพื่อนๆสามารถเล่นมินิเกมนะผม3เกมเป็นจำนวน2วันนั่นเองนะเพื่อนซึ่ง quest เนี่ย refresh ให้เนี่ยตอน5ทุ่มนั่นเองนะเพื่อนอันนี้เนี่ยหลัง5ทุ่มเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนก็สามารถมากดเล่นเกมอีก3เกมแล้วก็กดรับของได้เลยนะครับผมพูดง่ายว่าเพื่อนๆเล่นวันนี้ใช่ไหมถ้าเพื่อนวันไหนที่เล่นเนี่ยก็เล่นเล่นตั้งแต่คลิปนี้เลยนะผมแล้วพอ5ทุ่มเนี่ยเพื่อนก็มาเล่นอีก3เกมเนี่ยเพื่อนก็สามารถรับของได้เลยนะครับผมยังไงก็ทันนั้นเพื่อนเหลือต้อง 14,000นะผมอ่ะส่วน quest ของเราวันนี้นะเพื่อนอ่ะกดขึ้นมาดูครับผม quest ของเราวันนี้ครับไม่มีอะไรยากเลยนะเพื่อนเขาให้เรานะผมทำการเล่นเกมไหนก็ได้นะผมใน favorite ที่เราชื่นชอบไปนะผมเป็นเวลา 20 นาทีนะเพื่อนอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปเลยแล้วกันนะผมอ่ะอันดับแรกผมเพื่อนๆคนไหนที่แบบสะดวกไป map ไหนก็ไปนะเพื่อนแต่ผมเนี่ย map ประจำผมก็จะไปเพจแล้วกันนะเพื่อนที่ประจำที่คุ้นเคยนะผมนี่นะผมอ่ะเลือกเอาได้เลยนะเพื่อนเพื่อนๆอยากไปเล่นเกมไหนนะผมบอกเลยว่า quest มันง่ายจริงนะเพื่อนอันดับแรกเลยมาถึงที่ป้ายนะผมใครที่เป็นสีฟ้าตรงนี้นะผมแล้วให้เพื่อนกด save ไปก่อนหนึ่งที่ ปั๊บอย่างนี้นะผมเสร็จแล้วให้เพื่อนกดเริ่มกันได้เลยนะผมไป เอาละผมพอเพื่อนมาถึง map นี้แล้วนะเพื่อน map นี้นะครับเพื่อนๆจะเล่นหรือว่าไม่เล่นก็ได้นะผมตอนแรกเนี่ยที่ผมเข้าใจเนี่ยอันนี้นะครับเพื่อนๆสามารถออกจาก map นี้ได้เลยนะเพื่อนเพื่อนๆจะไปเล่นเกมอะไรต่อเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปเล่นกันได้เลยนะผมแต่ส่วนตัวของผมเนี่ยผมก็จะออกไปเล่นเกมอื่นนะเพื่อนออกไปเนี่ยเพื่อนๆต้องคำนวณเวลาดีนะเพื่อนห้ามเข้าวอลมาร์ทก่อน20 นาทีนะผมย้ำนะเพื่อนเพื่อนๆออกจากเกมนี้ไปแล้วเนี่ยเพื่อนไปเล่นเกมไหนก็ได้ผมและหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆค่อยเข้าไปหลังจาก20 นาทีนั่นเองครับผมไปครับผมเดี๋ยวนี้เนี่ยผมขออนุญาตออกไปเล่นเกมอื่นแล้วกันนะผมแล้วเดี๋ยวผมกลับมาอีกทีเนี่ยตอนที่เรานะผมทำการ on เวลาจนครบ 20 นาทีนะผมแล้วเดี๋ยวผมตัดไปอีกทีเนี่ยตอนที่เราเข้าเกม Walmart กันเลยนะครับผมเอาแล้วผมตอนนี้เนี่ยผมก็ on เวลามาจนครบ 20 นาทีแล้วนั้นเพื่อนจากนั้นนะผมให้เพื่อนทำการกดเข้าเกมได้เลยนะผมอ่ะแล้วเรามาดูไปพร้อมกันนั้นเพื่อนว่า quest เนี่ยของเราจะผ่านหรือเปล่านะผมก็น่าจะผ่านแล้วไม่มีอะไรนะผมผิดพลาดอย่าบอกนะผมว่าไม่นะผมอ่ะเห็นไหมเพื่อนผ่านจริงๆด้วยนะครับผม ใครที่ดูคลิปนี้จบเนี่ยไม่ต้องไป on เวลาใน map นั้นเพื่อนถ้าเพื่อนคนไหนแบบมีเกมเล่นอยู่แล้วนะเพื่อนก็สามารถไป on เกมเพื่อนๆได้เลยนะผมอ่ะขออนุญาตกดรับของเลยแล้วกันนะผมปั๊บโอเค กดเหมือนเดิมผมข้างล่างแล้วก็กดคำว่า quest นั้นเพื่อนแล้วหลังจากนั้นผมก็ไปกดเคลมของกันได้เลยนะครับ หัวนักบินอวกาศวอลมาร์ท กดรับ0 บาทฟรีๆโอเคครับผมแล้วหลังจากนั้นผมเดี๋ยวผมจะทำการออกไปดูให้เพื่อนดูเลยกันนะผมว่าหน้าตาหลังใส่แล้วเราเนี่ยจะได้เลขที่เท่าไหร่นะครับผมเขาจะอยู่ accessory ส่วนหัวนั้นเพื่อนอ่ะกดดูได้เลยนะผมนี่เลยนักบินอวกาศโอเคครับผมอ่ะหลังใส่ก็เป็นประมาณนี้นะเพื่อนก็น่ารักดีนะผมสีมันพาสเทลดีผมชอบนะเพื่อนอ่ะขออนุญาตดูเลขเลยแล้วกันนะครับผมว่าเราได้เลขที่เท่าไหร่นะ เลขที่ออก โอ้โห 2,000 นั้นเพื่อนก็เท่ากับว่าของตอนนี้เนี่ยเหลือประมาณ 17,500 นะผมดูคลิปนี้จบเนี่ยพรุ่งนี้ตอนเย็นก็น่าจะทันอยู่นั้นเพื่อนแล้วก็ที่สำคัญนะผมอย่าลืมไปทำของ quest เมื่อวานนะผมของ quest เมื่อวานผมก็ยังไม่ทำนะน่าจะมาเริ่มทำวันนี้ผมน่าจะรับได้พร้อมเพื่อนๆนะผมตอน5 ทุ่มของวันนี้นั่นเองนะเพื่อนเอาละครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามนะสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับผมแล้ว EP หน้าผมจะพาไปรับอะไรต่อก็ลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าจ้า